ตางามนี่ทำยังไง พระองค์บอกเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาแช่มชื่น เห็นนะ นี่คือวิบากกรรมที่จะได้คือต่อไปจะมีตางามดุจตาวัว เป็นหนึ่งในลักษณะมหาบุรุษ32ประการ นะ ผิวพรรณงามต้องทำยังไง รูปงามผิวพรรณงาม ต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักสีผิวดุจทองผิวเนื้อละเอียด เห็นนะ นี่เป็นลักษณะของมหาบุรุษ ที่พระองค์ได้ เพราะพระองค์ทำกรรมมาอย่างนี้พระองค์จึงได้เหตุปัจจัยอย่างนี้